เพลาสายอ่อนขาดตัดต่อได้ที่ร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ ปั๊มสิบนิ้วนะคะ สายโหดใช้จนเพลาขาดนะคะ กลับมาหน้าร้านเดี๋ยวเราซ่อมให้ค่ะ
นี่ก็ต่อเพลานะครับ มาต่อกันนะครับ ต้องวัดก่อนนะครับ ฝั่งนู้นกะให้พอดีนะครับ แล้วก็วัดนะครับ ออกเวลาใส่เข้าไปจะอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ต้องวัดอย่างนี้นะครับ
เผื่อกระปอกนอกกี่เซนครับ
สิบห้าครับ
อ่าและตรง ให้ข้อต่อเข้าด้านนะคะ เคลียร์ออกสักนิดนึงแล้วก็เอาข้อต่อเข้าไป นี่นะคะ เครื่องย้ำเรามาแล้วนะคะ อ่า เครื่องย้ำเรามาแล้วนะคะนี่ค่ะ สำหรับย้ำข้อต่อไส้เพลา ได้ทั้งรุ่น ธรรมดารุ่นสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วนะคะ ส่วนตัวนี้รุ่นสิบนิ้วนะคะ นี่สิบนิ้ว ค่ะ ก็ย้ำไปเลย ใครขาดก็ทำเองได้หรือส่งมาย้ำได้นะคะ เครื่องย้ำมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่ร้านเจ๊โหดเท่านั้น ใส่ข้อต่อแล้วก็ย้ำอย่างนี้เลย
อันนี้ตัวน้ำหนึ่งสิ
ขยับแล้วก็ย้ำได้หลายรอบนะคะ อ่าลองดึงออกมาดูสักหน่อยสิ ไม่ต้องยกไม่ต้องยก นี่
นี่ย้ำเก็บมุมครับ
ตรงปลายย้ำได้อีกก็ย้ำเข้าไปนะคะ อ่าตรงปลายหรือตรงข้างใน ตรงขอบๆใกล้ใกล้ๆเพลาเนี่ย พอเพลาไส้เพลาเราต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคราวนี้ปอกพลาสติกเนี่ยปอกเนื้อพลาสติกนะคะ มันก็จะยาวเกิน เราก็ต้องมาตัด ออกนะคะ ใส่ไฟเบอร์เลยกะแล้วใช่ไหมอ่า ต้องตัดตัวเพลา ออก ตัดออกกี่เซนอ่ะ
แปดสิบครับ
ตัดออกแปดสิบเซนนะคะ เพราะว่าเพลาขาดอ่ะ ถ้าตัดเพลากับอาปอกเพลาไส้เพลาก็จะสั้นลงนะคะ แต่ถ้าเชื่อม ก็จะไม่สั้นมาก ไม่เกินห้าเซนสิบเซนค่ะ ถ้าเชื่อมนะ เอาปอกใส่ไปเพลาที่เราตัดแล้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ย้ำใช่ไหมแค่ใส่เข้าไป
เอาไปสุด
อ่า อ๋อมันมีปอกตัวนี้ใช่ไหม อ่าปอกรัด ช่วยหน่อย
วันต่อพี่ ขอต่อต่อไป
อืม มันถึงจะเข้า
นั่นนี่
วิธีการซ่อมเพลานะคะ
ไม่ได้วัดเลย
ซ่อมเหมือนกันหมด
โอ้ได้วัดตรงเนี้ยเอาเข้าไปประมาณไหน
อ่าพอต่ออัดเข้าไปให้สุดแล้วก็เอาปอก นอกยัดเข้ามา นี่
ลื่นจะทำไป
ออกพัดก็ออกเข้าไป ให้สุดนะคะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อก็ต่อแล้วก็เอาปอกใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะก็จะสั้นลงหน่อยนะคะถ้าใส่นี่นี่ไอ้ท่อนเนี่ยหยิบมาดูที่ท่อนที่ขาดนะคะลูกค้าบอกให้เอาทิ้งเลยแล้วก็
ไม่ ไม่อยากมีข้อต่อครับคือย้ำใหม่เลย
นี่ เป็นย้ำตัวใหม่ตัวเก่าขาดก็ตัดทิ้งเลยแล้วก็มาใส่ข้อต่อ ข้อต่อเพื่อเข้า อ่าหัวปั๊มตัวนี้นะคะก็จะสั้นลงโอเค อ่าพอเสร็จนะคะก็อัดจระบีให้ลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็เพลายัดเข้าไป บริการดีมีที่นี่ค่ะถ้าเพลาขาดพร้อม ย้ำต่อตัดให้ แต่ต้องมาหน้าร้านนะคะ พอตัดต่อเสร็จนะคะแล้วก็มาหมุนเกลียวเข้าปั๊มตามปกตินะคะ
เอา
อ่าอันนี้ตัวอย่างของสิบนิ้วนะคะเกลียวจะเป็นรุ่นเกลียว หมุนเข้าได้ง่าย ถ้าใครเพลาขาดต้องการตัดต่อซ่อมส่งมาได้หรือถ้าจะทำเองก็
ซีนซีน
ออกเชื่อมตาม step ที่เจ๊ส่งให้นะคะส่งให้เฉพาะลูกค้าเราเท่านั้น
ไม่ใส่ซีน ซีนนะซีน
อาไปเอาซีลใหม่มาใส่พี่ครับ
ขาดจะ
พอประกอบเสร็จก็ไปต่อประกอบทางตุ๊กตานะคะประกอบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยกขึ้นรถได้เลย ปั๊มร้านเราซ่อม แล้วก็บริการตัดต่อให้นะคะถ้าเพลาขาดมาได้เลยวันนี้คิดค่าแรงเท่าไหร่นะ
สิบบาทครับ
สิบบาทค่าแรงสิบบาทนะคะอ่า ลูกน้องโคตรมีกำลังใจเลยค่ะอ่ะยิ้มสิให้ค่าแรงสิบบาท
เอาเลี้ยงด้วย
<laughs> คนละสามบาทนะพวกแก เพลาขาดซ่อมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ นี่ สิบนิ้วเพลาสิบเมตรค่ะ
ไม่มีเลยครับ
ลูกค้าซื้อเพลาปั่นกลับกับมุเล่หน้าสิบแปดเพิ่มนะคะ ใช้งานมาเกือบปีเพิ่งตัดสินใจซื้อตัวปั่นกลับใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้น้ำมันเยอะก็เลยเอาปั๊มไปทางหน้ารถไถนะคะไม่ต้องใช้ตัวปั่นกลับตอนนี้น้ำมันลดแล้วนะคะน้ำลดลงไปเยอะทางนี้เลยค่ะใช้สบู่เจ๊หมดค่ะล้างมือถึงจะออกค่ะจระบีไปเลยเอาเอาเอาสบู่ให้แกหน่อยนะคะแกะเลยแกะแกะแกะใช้ล้างน้ำมันจระบีนะถึงจะออกนะคะนี่ค่ะของแท้ต้องรุ่นใหม่นะคะยิงเจ๊หดตัดให้นะคะอ่าแล้วลองล้างแล้วก็ดูที่ว่าจะออกจริงไหมไม่ต้องใช้แป๊บนะคะปาดพาพี่เขาไปล้างมือ อ่านี่นะคะสบู่เจ๊หดออกไหมคะ ดีกว่าล้างแฟบบ่พี่เท่าที่เคยล้างแฟบมาออกบ่ ใช่แต่มือค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ พี่เขาไม่ชอบออกสื่อนะคะนี่ค่ะสบู่เจ๊โหดนะคะ
มือมันดำยังไงก็ดำครับ
อ่ะไม่หมายถึงว่าจระบีล้างออกบ่
ออกออกออก ออกออกออก
ล้างออกดีกว่าใช้แฟบนะคะ หมายถึงว่าจระบีล้างออกบ่
ออกออกออก ออกออกออก
ล้างออกดีกว่าใช้แฟบนะคะเจ๊ก็ใช้ทั้งอาบน้ำล้างหน้านะคะสิวที่หนังหน้าออกหมดนะคะ สิวที่หนังหน้าออกหมดนะคะ
สนับสนุนโดยสบู่สมุนไพรสกัดสารพิษสารเคมีตาเจ๊หกจัดให้ใช้ซัก